สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jasmine J ห้าหกเก้า นะคะ วันนี้ก็จะมาเล่าบทความดีๆให้ฟังนะคะ กับหัวข้อที่ว่าทำอย่างไรให้คุณเป็นคนที่โชคดีนะคะ อันนี้ไม่ได้เล่าลอยๆนะ มีการอ้างอิงมาจากเว็บไซต์นะคะ bake d suya suyo dot com ไม่รู้อ่านแบบนี้หรือเปล่า เดี๋ยวค่อยฝากลิงก์ไว้ให้นะคะ เขาเขาพูดว่า how to attract good luck four secrets backed by research นะคะ ก็คือเป็นการดึงดูดเอาความโชคดีนะคะ โดยมีหลักฐานออกแนวทางวิทยาศาสตร์มันเป็น scientific อะค่ะ คือเขามีการทำ research นะคะ เกี่ยวข้องกับความโชคดีเนี่ย หามาได้อย่างไร ทำได้อย่างไรนะคะ โดยคุณริชาร์ดนะคะ ริชาร์ดไวท์แมน ไวส์แมนนะคะ เขาเป็นนักจิตวิทยานะคะ เอ่อ เป็น professor นะคะ ที่มหาวิทยาลัย Hertfordshire ไม่แน่ใจว่าอ่านผิดหรือเปล่า ถ้าอ่านผิดต้องขอโทษด้วย แต่เป็น <laughs> แต่เป็น professor นะคะ เป็นนักจิตวิทยาที่นั่นนะคะ เจ้าของหนังสือ Luck Factor นะคะ ซึ่งเป็น best seller ของเขาเลยนะคะ เขาได้ทำการวิจัยต่างๆนานา เขาได้มีการสร้างเป็นเหมือนกับโรงเรียนแห่งความโชคดี แล้วก็ให้คนเนี่ยลองเข้ามา เอ่อ เขา เขาใช้ว่าเหมือนกับเรียนที่นั่นนะคะ ผลปรากฏว่าคนที่ออกไปจากที่นั่นเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ คิดว่าตัวเองอะ แล้วก็รู้สึกได้ว่า เอ้ย ตัวเองเป็นคนที่โชคดีเพิ่มมากขึ้น มาฟังกันว่าเขาทำอย่างไรบ้างนะคะ มีเคล็ดลับด้วยกันเนี่ย สี่ข้อ สี่ข้อ สี่วิธี แจงอะ เอาหัวข้อนี้มาพูด เพราะว่าตอนที่แจงอะให้ Pick Cards of the Day เนาะ ก็มีคนมาถามว่า เฮ้ย จะมีของอะไรที่เอามาตั้งไว้บนโต๊ะทำงานแล้วสามารถจะนำความโชคดีให้กับตัวเองบ้าง ซึ่งต้องบอกว่าแจงอะ ถึงแจงจะอ่านดวงดาวตามสถิติ หรือว่าศึกษาปาล์ม ศึกษาลายมือนะ มันเป็นการทำนายตามสถิติ แจงไม่ได้แบบนั่งแบบเขาเรียกว่าอะไร เห็นจากตาทิพย์ หรือแบบมีคนมากระซิบบอกอย่างนี้ไม่ใช่ แล้วก็แจงไม่ได้แบบเป็นแนวแบบนั้นนะคะ บอกไว้ก่อนนะ เป็นคนดูแบบนั้น คือแจงจะรู้สึกว่า เฮ้ย เราควรจะหาความรู้เข้าไว้ เราหาเรื่องราว หา หาโชคดี หาตัวเองให้ได้ เข้าหาตัวเองให้ได้ ทำนองนี้นะคะ โอเค ประเด็นนี้มาเราฟังกัน ก็คือคุณริชาร์ดเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆอ่ะคุณสามารถที่จะสร้างโชคดีได้ มีวิธีการด้วยกันสี่ข้อ ข้อแรกเนี่ยนะคะ เขาใช้คำว่า maximize opportunity นะคะ ก็คือเป็นการที่คุณจะต้องขยาย maximize เนาะ max ก็เยอะๆใช่ไหม maximize maximize ก็คือแบบลักษณะขยายขยายเอาโอกาสของคุณนะคะ ให้มันเพิ่มมากขึ้น คุณลองนึกดูถ้าว่าตัวคุณอะอยู่แต่กับบ้านนะคะ หรือว่าอยู่ในวงสังคมที่มันจะแคบๆนะคะ ไม่รู้จักใครนะคะ ไม่ได้ออกไปสุงสิงที่ไหนอะไรยังไงเลยนะคะ อยู่แต่กับบ้าน อยู่แต่ในห้อง คุณจะมีโอกาสได้ทำอะไรใหม่ๆ จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาหาคุณไหม ก็ไม่เนาะ อันนี้เอาตามความเป็นจริงคุยกันนะคะ เขาก็เลยบอกว่าจริงๆอ่ะคนที่โชคดีนะคะ โดยมากเขาจะต้องมีการใช้ความคิดที่มันสร้างสรรค์ หัดสังเกต และสร้างโอกาสสร้างโชคของคุณขึ้นมานะคะ อันนี้แจงเห็นด้วยเป็นอย่างมากเลยนะ คือ เราต้องพยายามพยายามไปเจอคนใหม่ๆ คนเจอเจอคนใหม่ๆเนี่ยมันจะสร้างโอกาสสร้างโชคให้คุณได้อย่างไร ก็ด้วยการที่ว่าคุณน่ะ จะมีอะไรก็แล้วจะมีรายได้ จะมี ลักษณะนิสัย หรือว่าชีวิตคุณจะเป็นอย่างไรอ่ะขึ้นกับคนที่คุณสนิทห้าคนใช่ไหมคะ อันนี้ก็เข้าใจว่าหลายคนคงจะทราบ แต่ถ้าไม่ทราบเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังอีกรอบนึง แต่ก็คือคุณลองสังเกตตัวคุณเองดู ถ้าคุณอยากจะอัพ ฐานเงินเดือนขึ้น คุณต้องพยายามหาคนที่แบบเฮ้ยเขาเงินเยอะกว่าเราเยอะๆอ่ะเขาจะแบบเหมือนดึงดูดเราเข้ามา แล้วก็จะแบบจะสอนหรือว่าจะมีการบทสนทนาอะไรก็แล้วแต่ที่จะทำให้เราเนี่ยมันสามารถที่จะอัพอัพฐานเงินเดือนเข้าไปได้ คนเก่งๆถึงได้ดึงดูดกัน คนเก่งๆเขาถึงได้คบกับคนเก่งๆใช่ไหม อันนี้เป็นมุกของแจงตอนที่แจง ทำงานใหม่ๆเนอะแล้วก็เพื่อนเพื่อนคนหนึ่งนะคะเขาก็เป็นผู้ชายแล้วก็แบบหาเงินแสนหลักแสนตั้งแต่จบมาเลยนะคะแจงก็เลยบอกว่าเอ้ยคนนี้นะฉันจะไม่ยอมเลิกคบเด็ดขาดถึงว่านางจะเลิกคบฉันฉันจะไม่ยอมฉันจะแบบกอดขานางเอาไว้เพื่อให้เราได้แบบมีฐานะทางการเงินเท่ากับเขาแบบนี้เนาะอ่ะโอเคนอกจากเจอคนใหม่ๆแล้วก็ต้องเจอสถานการณ์ใหม่ๆพาตัวเองไปสู่สังคมใหม่ๆนะคะลองทำอะไรใหม่ๆนะคะที่คุณไม่เคยทำนะคะอันนี้เขาใช้คำว่าอะ extrovert นะคะคนที่เป็น extrovert เนี่ยการออกไปเจอคนมี connection มากมายเนี่ยนะคะมันจะทำให้คุณเป็นคนที่โชคดีเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็บอกไปแล้วว่าเปิดรับเอาประสบการณ์ใหม่ๆเข้ามาคุณไม่รู้หรอกว่าเฮ้ยต่อไปในอนาคตเนี่ยคุณจะจะได้รับโอกาสหรือว่าได้เขาเรียกว่าโชคหรือว่าเอ่อเหมือนกับมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณเนี่ยจากไหนแต่ด้วยระหว่างทางที่คุณพยายามพาตัวเองไปเจอคนใหม่ๆพาตัวเองไปเข้าสังคมไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆเนี่ยมันจะสอนอะไรกับคุณได้ไม่มากก็น้อยแต่มันมีสอนคุณบ้างแหละเพราะฉะนั้นอยากให้คุณลองพาตัวเองออกไปเจออะไรใหม่ๆนะคะ แล้วเขาก็นี่แหละก็บอกว่า มันเป็นการที่ดีสำหรับคนที่พยายามทำอะไรใหม่ๆก็จะเพิ่มโชคให้ตัวเองอันนี้คือข้อแรก แบบหนึ่ง ข้อที่สอง เขาบอกว่าให้ฟังลางสังหรณ์ของตัวเองนะคะ ก็คือเชื่อ gut feeling ของตัวเอง อันนี้ก็แปลกนะ แต่ว่าคุณริชาร์ดเนี่ยค่ะ คือเขาก็บอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ถ้าลงทุนแล้วแบบเชื่อเชื่อตัวเองอะเฮ้ยมันจะถูก แล้วก็ลงทุนได้ค่อนข้างจะถูกต้องนะคะ เหมือนกับให้เชื่อแบบลางสังหรณ์ ความ gut feeling intuition ก็คือเหมือนกับเหมือนจิตใต้สำนึกเหมือนเป็นสิ่งที่คุณคุณรู้สึกอย่างเนี้ยอ่ะสมมุติสมมุติว่าคุณไปสักที่ใดที่หนึ่งแล้วคุณรู้สึกว่าเอ้ยคนนี้อ่ะไม่น่าคบเลย แล้วก็ปรากฏว่าเขาไม่น่าคบจริงๆแบบเนี้ยก็เป็นไปได้ เหมือนกับอยู่ตรงนี้แล้วมันดูอันตรายคุณไม่อยากอยู่อย่างเงี้ยคือให้เชื่อแบบเสียงแรกในใจของคุณก่อนทำนองนี้นะคะ อันนี้มันก็แปลกดีแต่คือเขาทำผลวิจัยออกมาแล้วเขาก็บอกว่าเออเนี่ยแปดสิบไม่ใช่แปดสิบสิเก้าสิบเปอร์เซ็นต์บอกผิดขอโทษด้วย นี่แหละ มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่โชคดีเนี่ยบอกว่าเขาเชื่อในลางสังหรณ์ของเขาเองไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับ personal relationship ความสัมพันธ์นะคะกับบุคคล หรือเกี่ยวข้องกับการลงทุนหรือ มันอะไรอะต่างๆมากมายทั้งในส่วนของอาชีพต่างๆด้วย หลังจากที่เขาเชื่อลางสังหรณ์เขาแล้วเนี่ยเขาจะโชคดีเพิ่มมากขึ้น ประสบความสำเร็จได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็ข้อที่สาม อันนี้ก็คือ expect good fortune นะคะ ก็ให้เชื่อไว้เลยเนี่ย คืออันไหนที่เหมือนที่แบบโค้ชหลายๆทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยชอบพูดกัน ซึ่งมันก็เป็นความจริงอะ่ะ คือมันเวลาที่ คุณเชื่อว่าคุณทำได้ หรือคุณเชื่อว่าคุณทำไม่ได้เนี่ย อะไรที่คุณเชื่อเนี่ยมันก็จริงด้วยกันทั้งนั้นแหละ ถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยคุณทำสิ่งนี้ไม่ได้หรอก คุณก็ทำไม่ได้เนี่ยหรอกไหมคุณต้องคิดต้องแบบว่าเชื่ออย่างแบบหมดใจเลยว่าเฮ้ยคุณจะประสบความสำเร็จ เฮ้ยคุณจะโชคดี เฮ้ยคุณจะเอ่อเติบโตมีหน้าตาในสังคมจะแบบดึงดูดคนดีๆเข้ามา คือคุณต้องเชื่ออย่างหมดใจเลยอะบางทีเขาใช้คำว่า fake it until you make it อะก็คือแบบเหมือนต้องเชื่อไปก่อนแล้วคุณจะนำพาตัวเองไปสู่จุดนั้นให้ได้นะคะ แล้วก็เหมือนกับเป็นการมองโลกในแง่ดีอะมันก็จะทำให้ตัวคุณอะเป็นคนที่โชคดีได้ อันนี้แจงว่าจริงนะ เวลาที่ไปถาม สถานการณ์เดียวกัน ถามคนที่มองโลกในแง่ดีอ่ะเขาก็จะมองอีกอย่างหนึ่ง ถามคนที่เขา โชคร้ายนะเขาบอกว่าเขาตัวเองเป็นคนโชคร้ายอ่ะเขาก็จะมองโลกอีกอย่างหนึ่งแล้วก็จะแบบเหมือนแต่งคนถ้าสัมภาษณ์สองคนเนี้ยคุณจะรู้เลยว่าเฮ้ย ถึงว่าสถานการณ์มันมันไม่ดีหรือว่าสถานการณ์เดียวกันนะคนที่มองโลกในแง่ดีอ่ะยังไงเขาก็เชื่อว่าตัวเองเป็นคนที่โชคดีเนอะไหมเพราะฉะนั้นอย่าลืมมองโลกในแง่ดีเข้าไว้นะคะแล้วก็ข้อที่สี่ turn bad luck into good นะคะก็คือเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะอันนี้มันมีหลายเหตุการณ์จะเล่าให้ฟังมากยกตัวอย่างอ่ะ สมัยก่อนตอนแจงทำเป็นผู้แทนยา แล้วก็อ่ะเล่าของเพื่อนแล้วกัน ตอนนั้นน้ำท่วมเนาะ น้ำท่วมใหญ่ที่กรุงเทพ แล้วก็ก็ เพื่อนนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะปิดยอดขายได้ แต่เขาไม่แบบนั่งรอ รอฟ้ารอฝนรอคนมาช่วยต่างๆ ไม่โทษตัวเอง เฮ้ยทำไมแบบโชคร้ายอย่างนี้เลยน้ำท่วมเนาะ จริงๆ แต่เขาอะเปลี่ยนสถานการณ์ตอนนั้นอะเป็นการอาลองไปพุชนำ Product ใหม่ๆเนี่ยเข้าไปไหม ระหว่างที่รู้สึกว่าเออมันไม่ค่อยมีเรทการใช้ แสดงว่าตอนนั้นน่ะคุณหมอมีเวลาที่จะ คุยกับ เรามากขึ้น เขาก็ไปลองคุยกับคุณหมอ คือมีเวลาคุยกับลูกค้ามากขึ้น หรือแม้แต่ตัวแจงเองเนี่ยค่ะ เหมือนถ้าย้ายมาอยู่นี่ใช่ไหม แล้วก็ อ่ะสมมติบางทีในช่วงเวลาที่ไม่มีลูกค้าเนี่ย เพราะว่าเวลามันต่างกันมากใช่ไหมคะ แจงก็จะ หาอะไรอ่าน ทำอะไรอย่างอื่น ไปเรียนหนังสือไหม ไปทำกิจกรรมอย่างอื่นไหม อ่านอะไรเพิ่มเติมไหมนะคะ อ่านแบบศึกษาดวงดาวก็ศึกษาดวงดาวเข้าไป หรือว่าไปดูลายมือเพิ่มเติม หรือว่าไป คือทำอะไรให้มันเพิ่มพูนความรู้ของตัวเองเพิ่มมากขึ้น ไม่ใช่แบบเฮ้ยไม่มีลูกค้าตอนนี้เวลานี้คนน่าจะนอนหมดแล้วเนี่ย เราก็แบบทำไงดี แล้วก็นอนไปบ้างแบบเนี้ยก็ไม่ใช่ใช่ไหม คือมันต้องเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสอะค่ะ เอ่อ เราอย่ามัวแต่จมกับสิ่งที่เราไม่มีอะไร แต่ให้เรามองว่าเฮ้ยเรามีอะไรแล้วเราสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างแบบนี้นะคะ ก็นั่นแหละสรุปสี่ข้อที่อยากเล่าให้ฟังก็คือ ถ้าคุณอยากที่จะเป็นคนที่โชคดีเนี่ยหนึ่งเลยนะ ก็คือการที่ตัวคุณอ่ะ จะต้องหาโอกาสให้กับตัวเองเสมอนะคะ แล้วก็ข้อที่สองนะคะ จะต้องลองลองซิลองเชื่อลางสังหรณ์ของตัวเองดูนะคะ ว่าตัวเองเฮ้ยเราเราคิดว่าเป็นอย่างเงี้ยเหมือนแวบแรกเสียงแรกที่คุณได้ยินหรือว่าคุณคิดว่าจะเป็นอย่างเงี้ยมันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ ข้อที่สามนะคะ มองโลกในแง่ดีนะคะ ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นคุณมองให้มันดีเข้าไว้ก่อนนะคะ และก็ข้อที่สี่เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะ ก็หวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าถ้าคุณได้ลองนะคะทำสี่ข้อแบบนี้แล้ว คุณก็จะเป็นคนที่โชคดีโดยคุณสร้างโชคของคุณขึ้นมาเองได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ